สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาที่นอนกันที่กาญจนบุรี กับที่พักที่ชื่อว่า Nex Station Kanchanaburi กับที่พักแบบรีสอร์ทที่นำโบกี้รถไฟสไตล์อเมริกาวินเทจยุค แปดสิบ เก้าสิบ แห่งเดียวในเมืองกาญจนบุรี บรรยากาศที่พักเงียบสงบ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติและวิวภูเขา มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำ เช่น ปั่นจักรยาน พายเรือ มีมุมถ่ายรูปมากมาย ทั้งกับโบกี้รถไฟและอื่นๆ ไว้ให้เพื่อนๆทำคอนเทนต์ชิคๆเท่ๆกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาพักกับห้องที่ชื่อว่า Nex Wing เป็นห้องเตียงเดี่ยว King Size ลองมาดูบรรยากาศภายในกันนะคะ ห้องเตียง King Size มีเตียงขนาดใหญ่นอนสบาย บรรยากาศนอนภายในโบกี้รถไฟ มีทีวีที่สามารถดู YouTube และ Netflix ได้ มุมด้านนี้จะเป็นที่วางกระเป๋าและที่วางผ้าเช็ดตัว และยังมีมุมแต่งหน้าที่เห็นวิวธรรมชาติผ่านโบกี้รถไฟไม่เหมือนใครไปอีกแบบ ที่พักมีมุม pantry แบบจัดเต็ม คือแบบจัดเต็มจริงๆนะคะ ก็คือมีอุปกรณ์ให้เยอะมาก สามารถทำอาหารทานเองได้ เพราะอาหารเช้าของเราทางรีสอร์ทจะเตรียมวัตถุดิบไว้ให้ ให้เราทำเองในตอนเช้า และในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ก็คือฟรีทั้งหมดนะคะ เปิดลิ้นชักมาก็จะเป็นอุปกรณ์ ช้อน มีด ส้อม มีครบทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไดร์เป่าผม แล้วก็ไฟฉาย ส่วนลิ้นชักจะเป็นอุปกรณ์หม้อข้าวนะคะ และยังมีข้าวสารและพวกเครื่องปรุงให้ด้วยค่ะ ภายในตู้เย็นจะเป็นวัตถุดิบอาหารเช้าที่ทางรีสอร์ทเตรียมไว้ให้ ก็จะมีพวกโค้ก เป๊ปซี่ แล้วก็อื่นๆ ทั้งหมดนี้คือรวมในราคาที่เราจ่ายไปแล้วนะคะ อีกตู้หนึ่งจะเป็นพวกหม้อกระทะแล้วก็เตาไฟฟ้า ไว้ให้เราปรุงอาหาร ซึ่งเราจะทำอาหารเย็นทานเองได้ และทางรีสอร์ทจะมีบาร์บีคิวเตรียมไว้ให้ แต่ถ้าเราต้องการนะคะ เราจะต้องสั่งกับทางที่พัก แบบสั่งจองล่วงหน้าค่ะ ตู้ด้านบนนะคะ จะเป็นพวกอุปกรณ์ จาน มีแก้วเบียร์ แก้วไวน์ แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟดริป และยังมีถังน้ำแข็งให้นะคะ เผื่อเติมเครื่องดื่มเย็นๆ ส่วนภายในห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำที่ไม่ใหญ่นะคะ แต่มีฟังก์ชันครบ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็สบู่แชมพูให้ครบนะคะ ส่วนในไทป์อื่นๆ ยังมีอ่างอาบน้ำด้วยนะ ห้องพักไทป์นี้มีความพิเศษกว่าไทป์อื่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไทป์เนี้ยจะมีกระจกบานใหญ่ สามารถเอาไปเป็นมุมถ่ายรูปชิคๆได้อีกมุมหนึ่งเลยค่ะ กิจกรรมก็จะมีทั้งปั่นจักรยาน มีมุมสวยๆ ถ่ายกับพวกโบกี้รถไฟ เป็นคอนเทนต์ให้สาวๆได้ทำนะคะ และที่สำคัญยังมีมุมพายเรือน่ารักน่ารัก พายเรือท่ามกลางธรรมชาติด้วยค่ะ ในตอนเช้าเราก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้ทำก็คือทำอาหารเช้าทานเองค่ะ อาหารเช้าจะเป็นสไตล์ฝรั่งนะคะ เป็นพวกขนมปังอบ แล้วก็มีผลไม้ ไส้กรอก มีไข่ดาว และที่สำคัญนะคะ ตอนเช้าเราสามารถไปเก็บไข่เพื่อมาทำอาหารได้ด้วยนะ ได้ทานอาหารเช้าที่เราทำเอง พร้อมวิวธรรมชาติที่รายล้อมไปด้วยภูเขา แถมมีคอนเทนต์สวยๆ ไว้ให้เพื่อนๆแชร์เก็บเป็นความทรงจำด้วย สรุปค่าที่พักนะคะ เริ่มต้นที่ สอง แบงค์เทากับ หนึ่ง แบงค์ม่วง คือจะได้ไทยที่เราพักวันนี้เลยค่ะ วันหยุดนี้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ลองมาที่นี่ดูได้นะคะ เดินทางด้วยมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด จากกรุงเทพใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆเอง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้พักผ่อนเต็มที่แล้ว ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ